สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามา ดูดวงนะคะ ชาวราศีกันย์หรือผู้ที่ผูกลัคนาและเป็นราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายน 2565 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมนะคะ ถึง 21 กันยายนค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอ Happy Birthday ชาวราศีกันย์นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณ ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้มีความสมหวังในทุกๆด้านที่เป็นด้านที่ดีนะคะ ขอให้เจริญด้วยสติปัญญาแล้วก็พรั่งพร้อมด้วยกัลยาณมิตรนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ชาวราศีกันย์จะเป็นไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Page of Cups ค่ะ Chariot Hermit Seven of Wands Nine of Cups Ten of Swords นะคะ Nine of Swords นะคะ Justice The Lover และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Eight of Swords ค่ะผู้ตามมาว่าเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่คุณนะคะ ได้รับความยุติธรรมค่ะ มีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จคลี่คลายปัญหาต่างๆไปได้ค่ะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินค่ะ ช่วงที่ผ่านมา Nine of Swords ขึ้นมานะคะ Justice แล้วก็ The Lover ขึ้นมาค่ะลูกตาลมองว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ แต่สิ่งสำคัญค่ะ คือคุณนะค่อนข้างใจร้อน ในช่วงที่ผ่านมาคุณต้องการไฟต้องการประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะคะ Justice ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมค่ะ สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้นะคะ จะได้รับการที่ยอมรับมากขึ้นนะคะ คนจะเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ หรือมีการปรับการจูน ได้รับความยุติธรรมจากสิ่งที่เราลงมือลงแรงทำมาค่ะ ก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะต้องการที่แบบประสบความสำเร็จเร็วค่ะ คุณก็เลยมีความทุกข์อยู่ในใจเนาะ มันเหมือนมันไม่ได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่เดือนนี้มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ มีความสุขมากขึ้นค่ะ Eight of Cups แล้วก็ Ten of Swords ขึ้นมาค่ะ ลูกตามมาว่าเดือนนี้มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ Energy ของเดือนนี้ค่ะ งานด้านข้าราชการทหารตำรวจนะคะ งานด้านของนักวิจัยต่างๆ งานด้านของสาธารณสุขอาจจะค่อนข้างดี รวมไปถึงเรื่องของงานของความยุติธรรมต่างๆนะคะ เรื่องของเอกสารสัญญางานด้านกฎหมายต่างๆ คู่พันธสัญญาต่างๆ หรือว่างานประกันต่างๆเนี่ยค่ะ เดือนนี้ของชาวราศีกันย์ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะคะ โปรเจกต์ต่างๆนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะ เคลียร์ปัญหาต่างๆได้จบลงนะคะ The Chariot ขึ้นมาค่ะเป็นการประสบความสำเร็จแต่เรื่องของการประสบความสำเร็จของเราค่ะมันมาจากความรู้ประสบการณ์ต่างๆนะคะไม่ได้มาจากโชคช่วยค่ะตัวของ Chariot เนี่ยเป็นความสำเร็จที่เราอะค่ะจะได้รับการประคับประคองนะคะจะต้องเคลียร์ปัญหาของตัวเองด้วยนะคะ Seven of Wands ขึ้นมาบ่งบอกว่างานอาจจะมารุมพร้อมกันเราอาจจะขาดความพร้อมหรือว่างานมาหลายๆอันพร้อมๆกันอาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญค่ะคือชาวราศีกันย์เนี่ยจะต้องรู้จักในการเรียง priority เนาะ Seven of Wands บ่งบอกว่ามันมาพร้อมกันมันทำให้เราอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลหรือค่อนข้างอึดอัดนะคะตัวใบสรุปของคุณเป็น Eight of Swords เนี่ยจริงๆมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะอึดอัดในมุมของการงานเนี่ยมันเหมือนเรารู้สึกว่าอุปสรรคปัญหามันอยู่รอบตัวนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนแต่ถ้ามองดีๆค่ะมันยังมีทางออกอยู่นะคะวันนี้เรายังจำกัดความคิดของตัวเองอยู่นะคะสิ่งสำคัญคือเราเองอาจจะต้องลองกระจายงานให้คนอื่นทำนะคะเรียง priority ของงานนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างหรือว่ากระจายงานให้คนอื่นทำบ้างค่ะถ้าเราไปโฟกัสที่ตัวเองลองขอคำปรึกษานะคะแต่มองว่าลองปรึกษาคนที่มีประสบการณ์นะคะเป็นอาจารย์ครูอาจารย์นักวิจัยหรือว่าถ้าจะแบบเหมือนกับไม่มีใครในแบบที่แบบเรารู้จักนะคะอาจจะเป็น YouTube หรือว่าคนที่มีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรงลองหาข้อมูลจากตรงนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าเรียนหา reference ต่างๆมันจะทำให้ดีขึ้นได้นะคะงานเดือนนี้ตั้งคิดว่ามันประสบความสำเร็จนะแต่มันมีความอึดอัดอยู่มีความเครียดวิตกกังวลอยู่นะคะกว่าจะผ่านไปได้มันไม่ง่ายค่ะแต่ว่าถ้าเราอะค่ะ เหมือนแบบมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆแต่ยังเชื่อว่า The Chariot ขึ้นมามันฝ่าฟันไปได้นะคะงานต่างๆเนี่ยจะผ่านได้ด้วยการเรียง priority ด้วยความรู้ความสามารถลองหาความรู้ใหม่ๆหรือว่ามีโอกาสเนี่ยลองแบบปรึกษาคนอื่นหรือหาคนมาช่วยนะคะ The Lover เนี่ยหาคนมา support สนับสนุนหรือว่าหากระจายงานหาแบบ supplier หรือว่าเป็นคนที่แบบ outsource อะไรต่างๆเนี่ยค่ะมาช่วยเราก็ได้นะลองดูในเรื่องพวกนี้ค่ะมันจะทำให้เราดีขึ้นได้เดือนนี้ตารู้สึกว่างานมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าแบบโอ้ปกดิกไปไหนไม่ได้แต่ว่าในความเป็นจริงค่ะเรายังหาทางที่จะแก้ไขต่างๆได้แล้วค่ะหาเวลาเรียนรู้นะคะมันจะทำให้ดีขึ้นได้ค่ะในเรื่องของการเงินก็เหมือนกันเนาะมันเหมือนเรารู้สึกอึดอัดในเดือนนี้ค่ะรู้สึกว่าแบบเอ้ยขยับตัวไม่ได้เลยนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพต่างๆมาด้วยแต่ว่าตันมองว่าสุดท้ายเราจะแก้ไขได้ด้วยการเรียง priority อะไรจ่ายก่อนอะไรจ่ายหลังเนาะเรื่องของการเงินเนี่ยตันรู้สึกว่าคุณพยายามหาเงินอย่างเต็มที่หรือว่าเดือนนี้เองอาจจะมีโอกาสในการ เหมือนกับมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหารายได้เสริมอะไรต่างๆเกิดขึ้นด้วยแต่ว่าด้วยความว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพหรือว่ามีหนี้สินอะไรมาก่อนหน้านี้ค่ะมันเหมือนคุณจะจัดระเบียบให้ดีขึ้นได้ช่วงนี้คุณเองอาจจะเครียดแต่มองว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยการจัดระเบียบนะคะแล้วก็เคลียร์หนี้สินตัดจบบางตัวออกไปนะคะขอให้ชาวราศีกันย์นะคะเรียง priority ก่อนนะคะแล้วก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ไปได้ตามมั่นใจว่าคุณนะคะแค่ วันนี้เครียดเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้ามองดีๆอะค่ะ ทางออกมันยังมีอยู่เนาะ ในเรื่องของการเรียนนะคะ ช่วงที่ผ่านมาน้องๆชาวราศีกันย์เนี่ยก็ค่อนข้างไฟค่อนข้างสู้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าต้องระวังเรื่องของสุขภาพไว้ด้วย บางครั้งอะค่ะ การเรียน priority ว่าอันไหนสอบก่อนสอบหลังก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ มีเวลาเนี่ย relax บ้างนะคะ หรือว่าเดินทางท่องเที่ยว หรือว่าลองปรึกษาอาจารย์นะคะ ลองแบบเรียนพิเศษดูนะคะ จะทำให้เราอะค่ะมีโอกาสที่ดีขึ้นได้นะคะ คะแนนเนี่ยคือถามว่าประสบความสำเร็จไหม มันไม่ได้ขึ้นว่าปังขนาดนั้น แต่ว่าพี่ตามมองว่าThe Chariot ขึ้นมาค่ะ มันเป็นการประสบความสำเร็จจากการที่เราทุ่มเทนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าทุ่มเทได้ แต่ก็อย่าเครียดมาก เพราะระวังเรื่องของการที่ไม่สบายระหว่างสอบเนาะ มันก็จะอาจจะเอฟเฟกกับคะแนนเราได้ ถามว่ามันดีขึ้นได้ไหมดีได้จากการที่เราเรียน priority ของการเรียนของเราด้วยนะคะ ด้านของความรักเนี่ย คนโสดเนี่ย ตันมองว่ามันมีโอกาสมี energy ของคนธาตุลม เมถุนตุลกุมเข้ามาเนาะ ชาวราศีกันย์ ชาวราศีกรกฎเข้ามาได้ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเราวุ่นวายอยู่ หรือว่ายังแบบไม่พร้อม บางคนเนี่ยอาจจะด้วยใบสรุปเป็นตัวของ Eight of Swords นะคะ บางคนยังปิดกั้นตัวเองอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะ รู้สึกว่าคนโสดนะคะ มันมีโอกาสที่คนจะมาสนใจเรา แต่มันขึ้นอยู่กับเราค่ะ ว่าเราจะเปิด energy รับใครหรือเปล่า อันนี้อีกทีนึงนะคะ เวลาที่จะรับใครอะค่ะ Hermit ขึ้นมาขอให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ขอให้เราอะค่ะ เหมือนกับถ้ามีคนคุยมันก็จะเป็นคนคุยค่อนข้างหลากหลายคน แต่ว่าเราเองอาจจะยังไม่ commitment กับใครก็ได้ค่ะ เพราะเราเหมือนอาจจะต้องจัดระเบียบนะคะ ว่าอะไรเป็นเกณฑ์ที่เราจะรับคนดีๆเข้ามานะคะ คนเข้ามาเนี่ยมีโอกาสเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ในคนที่เราคุยของคนที่เป็นคนโสดเนี่ย แต่มองว่าในหนึ่งในนั้นอาจจะมีคนที่ดูเจ้าชู้กรุ้มกริ่ม หรือว่าคุณก็ยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ในช่วงของเดือนนี้นะคะ ก็ ศึกษากันไปก่อนได้ค่ะ ความรักไม่จำเป็นต้องรีบนะคะ คนโสดอ่ะแค่ไม่มีคู่ไม่ใช่ไม่มีค่า ขอให้เราอะค่ะ เลือกที่จะรักตัวเองด้วยนะคะ ขอให้กลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็เคลียร์ energy ของตัวเองด้วย ถ้าเคยแบบเจ็บหนักอะไรมาค่ะ การที่เราจะรับใครเข้ามาได้ค่ะ ขอให้เราอะรักษาตัวเองก่อน แล้วก็เปิด energy นะคะ อย่ากลัวความรัก ขอให้เราตั้งเกณฑ์แล้วก็ประเมินไปอะค่ะ ใช้เวลาในการที่เดือนนี้ยังไม่ commitment ไม่เป็นไร แต่ขอให้เราใช้เวลาในการศึกษาดูใจคนที่เข้ามาได้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับเราค่ะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ เดือนนี้เนี่ยจริงๆแล้วความรัก energy ต่างๆ มันก็ยังมีโอกาสอยู่ แต่ว่ามันเกิดความอึดอัดในความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยงานอาจจะเยอะหรือว่ามันอาจจะมีปัญหานะคะ อาจจะต้องเคลียร์ปัญหากันนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ คุณเองอาจจะใจร้อนหรือว่าต้องการทุกอย่างให้มันเป็นไปได้ดั่งใจค่ะ ถ้าสิ่งที่จะทำให้ดีขึ้นได้คือต้องมาเรียงลำดับความสำคัญกันใหม่ แต่รู้สึกว่างานอาจจะเยอะค่ะ ไพ่เนี่ยไม่ได้มีเรื่องของมือที่3อะไรเข้ามานะ แต่ว่าเป็นลักษณะของการที่เราอาจจะห่างเหินกัน หรือช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาแล้วแบบใช้วิธีการเงียบใส่อะไรเงี้ยค่ะ Energy จะดีขึ้นได้ถ้าคุณนะคะมีโอกาสในการไปท่องเที่ยวบ้างนะคะ ในวันนี้มันเหมือนมีปัญหาแล้วเราก็ยังไม่ได้ลุกขึ้นไปแก้ไขอะค่ะ สิ่งที่ควรจะลุกขึ้นไปทำเนาะคือเรียงจัดลำดับในชีวิตนะคะเรามองว่ามันหนึ่งคือปัญหาคือความเหงา 2คือเวลาที่อาจจะไม่ลงตัวกันมันแล้วก็มีอะไรไม่คุยกันนะคะ มีปัญหาแล้วก็ตั้งการ์ดไว้อย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่มันจะทำให้แก้ไขได้หนึ่งคือเริ่มต้นกันใหม่มองมุมมองของความรัก แล้วก็ให้ความยุติธรรมกับคนรักของคุณนะคะ วันนี้ถ้ามี energy ในการปิดหูปิดตาหรือว่าแบบเราไปโฟกัสที่ตัวเองค่ะ เราต้องสนใจคนรักของเราด้วย มีเวลาอยากให้ลองไปเที่ยวกัน มันจะเป็นการปรับ energy ให้ดีเนาะ แล้วก็สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ระมัดระวังก็คือเรื่องของคำพูด บางทีอะค่ะ คำพูดเราอาจจะไปแบบเราไม่ได้คิดอะไรเยอะอะค่ะ แต่ว่ามันเหมือนไปบาดใจคนรักของเราก็ได้นะคะ ในด้านของสุขภาพเนี่ย เดือนนี้ก็แนะนำว่าระวังเรื่องของการปรับจูนเรื่องของการ balance ของร่างกายนะคะ ทานน้ำให้มากขึ้นนะคะ รักษาสมดุลให้มากนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อาการปวดหัวปวดหลังไมเกรนนะคะ ระวังเรื่องของการปวดตานะคะ ความเครียดวิตกกังวล อันนี้เนี่ยก็พยายามปรับจูนที่ตัวเรานะคะ การดูดวงคือการดูดวงล่วงหน้านะคะ ขอให้เราค่ะดูดวงอย่างมีสติแล้วก็ไม่ประมาทนะคะ แต่ถ้ามีสติค่ะ ก็อาจจะลดอัตราเรื่องของอุบัติเหตุได้ แล้วก็เรื่องของอาการตาแห้งต่างๆนะคะ พยายามลดระบายความเครียดออกไปบ้างนะคะ ก็จะดีสำหรับเราค่ะพี่ตาลหยิบไพ่ในส่วนของการแนะนำมาให้นะคะ เดือนนี้เนี่ยไพ่แนะนำนะคะคำพูดย้ำจิตเชิงบวกค่ะคำพูดมีพลังมหาศาลนะคะคำพูดที่ย้ำทุกวันคือการภาวนารูปแบบหนึ่งนะคะไพ่แนะนำให้เราอะค่ะย้ำพูดเชิงบวกนะคะ มี positive thinking นะคะ มีในเรื่องของคำพูดดีๆนะคะ พูดสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ จะทำให้ energy ของความ ในเรื่องของ energy ของชาวราศีกันย์เดือนนี้จะดีขึ้นนะคะ ความเห็นผิดค่ะ วิกฤตที่เราพบเจอไม่ใช่เคราะห์ร้ายหรือใครกลั่นแกล้ง แต่เกิดจากความไม่รู้หรือความเห็นผิดนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหาเนี่ยค่ะ คือเรามันมาเพื่อให้สร้างความรู้ให้กับเรา อุปสรรคปัญหาที่เราเจอหรือว่าสิ่งที่เราเจอในวันนี้ค่ะ มันมาเพื่อให้เราเรียนรู้และสุดท้ายค่ะ จิตร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์ค่ะ ความร่ำรวยเป็นสิ่งดีงาม ความยากจนไม่ได้สูงส่ง ธรรมชาติแท้จริง อุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว แต่เราถูกสอนให้เห็นถึงสิ่งที่ขาดแคลนและไม่มีนะคะ แต่มองว่าเดือนนี้ค่ะไพ่แนะนำให้เรานะคะชาวราศีกันย์นะคะ มีคำพูดย้ำจิตที่เชิงบวก แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด แล้วก็เห็นนะคะ ความร่ำรวยนะคะเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ ก็ให้มี energy ที่ดีนะคะ แต่ว่าเราอะค่ะต้องเห็นในสิ่งที่เรามี อย่าไปโฟกัสในสิ่งที่เราขาดนะคะ เห็นครูต้นแบบแล้วก็กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ หรือว่า เหมือนมีไอดอลค่ะที่ดีในเรื่องของความร่ำรวยนะคะ ต้องมองว่าความร่ำรวยเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามีได้ มันมีความ abundance ค่ะมันคนเราอ่ะทุกอย่างมันมีความเหลือเฟือ การที่คนอื่นรวยไม่ได้ทำให้เรามีความลำบากอะไรในชีวิตเนาะ แล้วเราก็สามารถร่ำรวยได้ในชีวิตค่ะอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ ในส่วนของการทำบุญนะคะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญให้กับเด็กๆนะคะ การทำบุญเรื่องของการศึกษา การศึกษาเนี่ยได้ทั้งเรื่องของการแชร์ธรรมทานนะคะ การบริจาคเงินในเรื่องของการศึกษาต่างๆนะคะ การบริจาคหนังสือนะคะ ให้แสงสว่างต่างๆ ก็ถือว่าจะเป็นการทำบุญที่ดีนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ หรือว่าช่วยเหลือคนที่ขาดแคลนนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับคุณค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดเนาะว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยค่ะ มันได้หมดเลย ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้า สินเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ